สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ บ้าน วันวัน วันนี้เราพาท่านมาที่ วัดร่องเสือเต้นนะครับเพื่อนๆมาชมความสวยงาม สวยงามครับเพื่อนๆไม่เป็นสองรองใครนะครับเพื่อนๆวัดร่องเสือเต้น ตกแต่งโทนสีน้ำเงินนะครับ ของวิหารสวยงาม ประดับประดา วัดร่องเสือเต้น รูปปั้นเจดีย์ครับเพื่อนๆสูงใหญ่มากๆสวยๆครับ โรงสี สีฟ้านะครับเพื่อนๆ มีหลายสีนะครับพระประธานก็เป็นสีขาวมุกนะครับเพื่อนๆสีขาวมุกสวยงาม สวยงามจริงๆครับเพื่อนๆ พาทุกท่านมาชม เก็บภาพความงามทุกอย่างมาฝากนะครับเพื่อนๆ ดูครับอุโบสถเป็นสีเหลืองนะครับเพื่อนๆสีเหลืองทองอาราม งามงาม เรามีโอกาสผ่านมาครับทุกท่านแวะเข้ามา สักการะนะครับ มาไหว้พระกัน วัดร่องเสือเต้นครับเพื่อนๆนักศึกษานักท่องเที่ยวก็เยอะแยะครับเพื่อนๆ เข้าไปในอุโบสถครับ ว่าสีสันเป็นยังไงมองเข้าไปก็โอ้ย องค์พระประธานครับเพื่อนๆสาธุสาธุครับองค์ใหญ่มากๆเลย เป็นสีขาวมุกนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีแสงไฟประดับด้วยนะครับไฟสี ออกฟ้าๆครับเพื่อนๆเพดานก็ ลวดลายตะการตาประดับโคมไฟนะครับเพื่อนๆออกโทนสีฟ้านะครับส่วนมาก ผสมสีเหลืองของไฟนะครับเพื่อนๆตรงหน้าต่างก็เป็นสีเหลืองนะครับ ด้านนอกก็เป็นสีเหลืองทองอาราม ชมด้านข้างครับอุโบสถ เป็นงานศิลปะลานนานะครับเพื่อนๆ เดินมาชมเจดีย์ครับเพื่อนๆ นี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆเข้าได้สองฝั่ง เข้าได้สองฝั่งครับเพื่อนๆฝั่งนี้ก็มีองค์พระประธาน ยืนสง่าครับ เจดีย์ก็มีพระศิวลี บรรยากาศภายในวัดครับร่มรื่นครับเพื่อนๆมีร่มไม้ ต้นไม้บรรยากาศเย็นๆ ปั้นในสวยงามนะครับเพื่อนๆมีโอกาสก็มาเที่ยวมาท่องเที่ยวนะครับเพื่อนๆแล้วก็มาไหว้พระ มาสักการะพระประธานขอโชคขอลาภนะครับ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ วัดร่องเสือเต้นนะครับเพื่อนๆ งานศิลป์สุดยอดครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ